ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สวนสาธารณะเพชรบุระกันนะคะ ค่ะสวนเพชรบุระนะคะ เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งได้รับการปรับปรุงจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเดิม ประกอบไปด้วย งานอเนกประสงค์ ห้องออกกำลังกาย หอเกียรติยศ และสนามเด็กเล่นค่ะ ไปชมสถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย